สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกันสำหรับกิลครึ่งแรกเนาะก็จะเป็นสังหารฮอลโลได้ damage เพิ่ม 5 เท่า damage ไม้ตายเนี่ยจะโดนหั่นเหลือ1ใน2ตัวละครที่เป็นตีสีฟ้าหรือตีระยะไกลเนี่ยจะได้ damage 2 เท่า แล้วก็ตัวที่สามารถตีทะลุเกราะสีแดงได้เนี่ยก็จะโดนหั่น damage เหลือ1ใน2เหมือนกัน แล้วก็ระวังติดน้ำแข็งเนาะเป็นบ่อน้ำแข็ง โดยถ้าเราลงพวก Nightmare เนาะ เราก็ต้องมี link slot เนี่ยรวมกันเนาะบวกกันเนี่ยได้เกิน 30 ขึ้นไป แล้วก็ตัวของคัมภีร์เองก็ต้องมากกว่า 10เนาะเลเวล10 ขึ้นไปเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้ลง Nightmare เนี่ยมันก็จะไม่ได้มีเรื่องคัมภีร์อะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลย สำหรับตัวละครที่เป็นสังหารฮอลโลตีสีฟ้าหรือตีระยะไกลเนาะก็มีตัวละครประมาณนี้ ซึ่งตัว main เนี่ยหลักๆ ก็แนะนำอยู่ไม่กี่ตัวเนาะอันดับแรกเลยก็คือเกรดมีเนาะตัวละครครบรอบ 9 ปีก็แรงที่สุดแล้วเนาะแล้วก็ gameplay เนี่ยเล่นง่ายด้วยรองลงมาเนี่ยก็จะมีอย่างนินนี่ฮาโลวีนเนาะแต่นินนี่ฮาโลวีนก็จะมีข้อเสียเพราะว่า ตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างพึ่งเกจเนาะถ้าเกจไม่ทำงานตัวเขาก็จะเบา แต่ว่าเกจเขาก็เก็บได้ไวอยู่ แต่ว่ามันก็จะเสียตรงที่ว่าพอไม่มีเกจเนี่ย damage มันก็หายเนาะแต่ว่าก็ถือว่าแรงอยู่ แล้วก็รองลงมาก็จะมีแบบไม่ริลูกะก็กุนเนาะกุนร่างนี้ก็พอใช้ได้ แต่ว่าค่อนข้างเป็นตัวละครที่ เล่นเราต้องลุ้นนิดนึง เพราะว่าถ้า SP ไม่ติดก็ช้ามาก เพราะว่ามันเบาไปเลย ซึ่ง SP เขาก็ไม่ได้ติดง่ายเนาะเขาไม่มี RB เพิ่มอัตราติดเพราะก็เลยทำให้แบบมันติดได้ลำบากอยู่เหมือนกัน ส่วนลิลูกะเองเนี่ยก็พอจะเอามาใช้ได้อยู่นะถ้าคัมภีร์สูง แต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำมาก แต่ก็พอใช้ได้แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะมีอย่างโกควินซี่ โกควินซี่ก็แนะนำคัมภีร์ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะแบบจาก3ทับขึ้นไป แต่ว่า ถ้าจะเล่น Nightmare จริงๆเนี่ย หลักๆเนี่ยเราคิดว่ามีแค่เกมมี่กับนินนี่นะที่จะไหว ส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ยค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกัน ถ้าแบบจะเคลียร์ให้แบบ Nightmare เล่นจบ Extra Wave ด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะยากอยู่ ในส่วนของ sup เนาะ sup เนี่ยหลักๆเลยก็เคียวราคูเนาะเคียวราคูร่างตีปกติร่างนี้ก็แรงที่สุดแล้วเนาะได้อาบิตีกิลแล้วก็ skill 2เขาเนี่ยจะเป็น buff เนาะ super buff ก็ค่อนข้างดี แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็ดีเหมือนกันก็คือฮิเมเมดเนาะแต่ฮิเมเมดเนี่ยก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเขาเป็นตัวละครสาย skill ก็เลยจะไม่ได้ดีมากแต่ว่า skill 2เขาจะมีโล่แล้วก็มี super buff เหมือนกันเนาะก็คือถ้าเราใช้คู่กับเคียวราคุเนี่ยก็จะเป็นข้อดีตรงที่ว่าเคียวราคุเราก็ไปใส่แบบตีแบบเพิ่ม damage อย่างเดียวได้เลย ให้ตัวลด cooldown มาอยู่ที่ฮิเมเมดได้เลยอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งตัว sup อื่นๆก็เก่าลงมาหน่อยก็จะมีอย่างฮิซากิเนาะชูเฮร่างนี้ แล้วก็ ตัวของอุคิทาเกะนิยาย ที่ก็พอจะเอามาใช้ได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมากเนาะเพราะว่าเขาก็เป็น buff ธรรมดา แล้วก็มีโล่อยู่เหมือนกัน แต่ตัวฮิซากิเองเนี่ยเขาได้อาบิตีกิลมาแต่ว่าเขาได้มาน่าจะ1หรือ2อย่างเนาะก็ไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็ตัวมันก็ค่อนข้างเก่าแล้ว ก็ไม่ได้น่าเอามาใช้ขนาดนั้นเนาะถ้าเกิดมีแบบเคียวราคุอะไรเงี้ย โดยหลักๆตัวละครก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกันเดี๋ยวเรามาตีกิวกันเนาะก็เราก็ต้องเคลียร์ hard ก่อนแต่ว่า hard เนี่ยเดี๋ยวเราก็ข้ามๆไปเลยจริงๆมันไปยากตรง very hard เนี่ยแหละเราเคลียร์ hard แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาลง very hard กันดูละครเราก็มาดูของเลยละกันเนาะของเนี่ยเราใส่เป็นสติกเกอร์เป็นเข็มกลัดควินซี่เนาะแล้วก็เป็นลูกบอลกะโหลกลิงก์ก็เป็นที่ลด cooldown เลือดเต็มเพิ่ม damage skill เลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมดเลยพวกนี้เนาะ โดยตัวละครเนี่ยเรามีอิชิดะคนเดียวนะที่ SP 3 ดาวนอกนั้นก็ อัพเวล10อยู่แต่ว่าไม่ได้เป็น SP 3 ดาวเนาะ แล้วก็เกมมี่เนี่ยเราก็มีแค่คัมภีร์เดียวก็เวลอัพเต็มที่10แล้วก็ โบนัสจะเป็นเรื่องของเมื่อเลือดเต็มแล้วเพิ่ม damage 25% แล้วก็มีในเรื่องของเราไม่ได้แก้ของ เราไปใส่เป็นหลบหลีกเดี๋ยวเราต้องไปแก้เป็นแบบ น่าจะต้องใส่เป็นติดช็อตตีแรงอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปแก้อันนี้ไปก่อนผ่านไปก่อน แล้วก็เคียวราคุเนี่ยเคียวราคุก็ใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติสติ๊กเกอร์เนาะแล้วก็ลิงก์ก็เน้นไปที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติไปเลย20 30อะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้เนี่ย ลิงก์ข้างล่างที่เราเอามาลิงก์เนี่ยมันเป็น ATK 3 ดาวเนาะก็เลยเอามาใส่ มันได้แค่ 20% แต่ว่า ATK มัน3 ดาวก็เลยเอามาใส่เนาะแล้วก็เคียวราคุเนี่ยเรามีคัมภีร์เดียว แล้วก็โบนัสจะเป็นในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage 25% กับ critical 400เนาะแล้วก็ตัวละครสุดท้ายเนาะเราใช้เป็นฮิเมเมดฮิเมเมดเนี่ยก็มันเป็นสังหารด้วยแล้วก็ ตัวของเขาเองก็มีโล่มี buff เนาะ เราก็ใส่เป็นสติ๊กเกอร์เป็นลูกบอลกะโหลกแล้วก็เป็นคาถาของมนุษย์ลิงก์ก็เน้นไปที่เลือดเต็มลด cooldown หรือแบบเพิ่ม damage skill กับลด cooldown เนาะ เดี๋ยวเราไปแก้ของเกมมี่สักหน่อยละกันเดี๋ยวมาลองลง very hard กันดูเนาะไปลุย แต่เกมมี่คิดว่าน่าจะชิวๆอยู่นะ ตัวมันค่อนข้างแรง ไม่น่ามีปัญหา แต่ก็ยังดูช้า คือเหมือนชิวแหละแต่ก็ ไม่ได้เร็วแบบเบอร์ แต่มอนไม่เกิดเป็นวงกลมล้อมรอบบอสแก ถ้าตัวละครไหนทำ skill แบบระเบิดกระจายนี่มอนดิ้นสุด แต่เรารู้สึกว่า very hard มันดู ทำเวลายากกว่า Nightmare แล้วเราลืม ulti แต่ไม่เป็นไรเราไปโฟกัสที่ Nightmare นะเวลาเนี่ย อันนี้เล่นเอาผ่านเฉยๆ
理解できた？
ปลด Nightmare ไป เรามาลงกัน Nightmare เนาะ Nightmare ก็ ดึงมา Nightmare มาดูว่าจะเคลียร์ จบ Extra Wave ได้หรือเปล่า มาไป เพราะว่าทั้ง3ตัวละครเราเนี่ยแค่1คัมภีร์หมดเลยเนาะไม่ได้มีใครแบบคัมภีร์มากกว่า1อยู่แล้ว มาดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าเราว่าเกมมี่มันชิวอะ ตัวมันอะ แรงแต่มี skill EX ไปอีกอะ แล้วยิ่งมีเคียวลาคูด้วยก็ดี เคียวลาคูก็ช่วย damage เยอะ แต่ไม่มีก็ไม่น่ามีปัญหานะ ตัว buff ก็ ใครก็ได้เอามา buff เราว่าก็ไหวเพราะเกมมี่มันแรง แค่เวลาอาจจะช้านิดหน่อย โดนบอสไปไหนวะ เราปล่อย skill ไม่โดนบอสแม่เจ้า แล้วเราลืม ulti ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา ulti ไปใช้กับเอ็กต้าก็ได้ ก็นี้เราเข้าเงื่อนไขเนาะก็คือเหลือเวลามากกว่า10วิก็ได้ฮิวเลือด 30% แล้วก็ตัวละครทั้ง3ตัวเราไม่ตายก็บวกเพิ่มอีก10วินะ ลืม ulti จริงๆควรใช้ ulti แหละเพราะว่า Extra Wave มันไม่ได้มีผลอะไรนะ มันได้แค่ว่าเคลียร์จบก็จบเวลามันไม่สำคัญ จบอยู่แล้วแหละ เกมนี้มัน ตัวโกงเหมือนกันนะ ชิวจัดยังไงก็จบ
理解できた。
ก็เคลียร์ได้สบายๆเนาะส่วนเวลาก็ อาจจะไม่ได้ดีมากเมื่อกี้เราก็เล่นแบบชิลจนลืมดูบอสด้วยว่าต้องกด ulti เดี๋ยวเรามาลองทำเวลากันสักหน่อยเนาะสำหรับทีมนี้ จริงๆเปลี่ยนตัวละครอย่างฮิเมเมดก็ จริงๆฮิเมเมดมันก็ดีนะมันเพราะว่ามันได้สังหารเนาะถ้าไปใส่เป็นตัวละครอย่างเนลคริสต์มาสหรืออะไรเงี้ยมันก็ ไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่ก็น่าจะทีมนี้แหละลองดีดู อยากเหนียว skill แต่ก็แบบ มอนไม่ตายอะดิ โอ้เศร้า เมื่อกี้เหลือเวลาประมาณ20กว่าวิ รอบนี้น่าจะช้ากว่าไหมเนี่ย ช้ากว่าแน่เลย เคลียร์มอนไม่หมดด้วย ulti มอนไม่ตายเหรอ หรือมันไม่ถึงวะ ลอง Extra Wave ต่อ มันจะเวลาเหลือเยอะขึ้นนิดนึงนะคิดว่า ยังดีว่าเลือดมันต่อกันเลยนะ Extra Wave เนี่ยมันเลยปล่อย skill แบบยังไงก็ปล่อยได้ ไม่ต้องกักมาก เหลือประมาณ เท่าไหร่เอ่ย เร็วกว่าเมื่อกี้ประมาณนิดนึง ไม่เยอะ เวลาใกล้ๆกัน เดี๋ยวลองรีสักรอบสองรอบแล้วกันค่ะ อยากกัก skill แต่ก็แบบ skill มันไม่มีจะใช้รอเสียเวลา บอสก็แบบอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตัวขาวไปหมด รู้สึกช้าลง เหมือนจะช้าลงนะ คือบอสยังดีว่า Extra Wave มันไม่ค่อยสนใจเวลาเหลือ คือตีจบก็ยังไงมันก็ได้คะแนนเดิมอยู่แล้ว ยังไงก็ได้ขอให้จบ มาดูสิ มันไม่น่าเร็วขึ้นนะ จากความรู้สึกเมื่อกี้เวลามันดูน้อยลงไงมัน เร็วขึ้น เร็วขึ้นเฮนิดนึง เวลาใกล้ๆกันหมดเลย3รอบที่เล่น แต่ก็เร็วขึ้นทีละนิดทีละนิด อัตราท้ายแล้วกันเนาะ คือพอมี Extra Wave มันทำให้เรา ไม่เห็นเวลา มันไม่เห็นเวลาเลยอะ กลายเป็นว่าเวลามันเหมารวมกันไปหมดต้องดูคะแนนเอาซึ่งดูไม่ค่อยรู้ว่าได้เวลาเท่าไหร่เอาเป็นว่าดูคะแนนแล้วกัน คะแนนเร็วขึ้นก็คือเร็วขึ้น คะแนนเยอะขึ้นเร็วขึ้นเลย รอบนี้เราดูว่าไว รอบนี้น่าจะดีสุดแล้วมั้ง30น่าจะเยอะสุดแล้วมั้ง ลอง โอ๊ย เงินลดไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง เกมมี่มันฮิวตัวเองได้ บอสแม่งหลีจุดเกิดได้เหรอเนี่ย โอเค รอบนี้น่าจะไวสุดแล้วเพราะว่าเท่าที่สังเกตเวลา รู้สึกจะเร็วสุด ก็เร็วขึ้นมาเยอะ เยอะอยู่รอบนี้ โอเคก็สำหรับกิลรอบนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะซึ่งตัวละครก็หลักๆเลยก็คือเกมมี่ ถ้าไม่มี ก็เล่นยากอยู่จริงๆอย่างตัวของนินนี่ฮาโลวีนเนี่ยมันเล่นได้แต่ ตัวละครมันไม่กันบ่อมันเลยเป็นข้อเสียเพราะว่ามันเล่นยากกว่ามันต้องคอยหลบบ่ออยู่ตลอดมันทำให้แบบจังหวะที่เราจะทำ damage เราก็ต้องมานั่งหลบบ่อไปด้วยปล่อย skill หลบบ่ออะไรเงี้ยคือมันเล่นยากกว่าแล้วตัวนินนี่เองก็ต้องอาศัยเกรดเยอะมากๆเนาะ ถ้าไม่ได้มีเกรดเนี่ยตัวเขาก็ค่อนข้างถือว่าเบามากๆเหมือนกัน ก็เป็นวิธีถ้ามีเกมมี่เราว่าก็สบายโอเคก็สำหรับกิวรอบนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย